สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมช่องพี่พี่เกษตรฟาร์มเนาะครับ หลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปไปโดนเนาะครับ มื้อนี้ได้มีเวลามีโอกาสเนาะครับ ได้ออกมา อัดคลิปเนาะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง กะหลังจากที่ฝน ตกเนาะครับ หลังจากที่ผ่านความแห้งแล้งมาอย่างยาวนานเนาะครับ เป็นเวลาสี่เดือนห้าเดือนฝนบ่ตกเนาะครับ ตอนนี้ก็ตกแล้วเนาะครับ ฝนตกแล้ว กะสถานการณ์กะ เปียไฟไล่แดงกะ ผ่อนคลายไปแล้วครับ ตอนนี้มันสำปะหลังกะ เริ่มแตกยอดไม้แล้วครับ ต้นที่เป็นยอดกูดยอดหยังกะเริ่มแตกไม้เนี่ยครับ ตอนแรงๆพวกเปียแป้งเปียไฟลงเนาะครับ เปียแป้งลงทั้งเปียไฟลงเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้ต่อยอดนะครับบัดนี้ ฝนมาแล้ว เพิ่นก็ได้ต่อยอดขึ้นเขียวเนาะครับ ก็ยังบ่ทันได้มีการเสริมปุ๋ยเนาะครับ แปลงนี้เป็นแปลงมันสำปะหลังอายุ ห้าเดือนเนาะครับห้าเดือน เพราะว่าเป็นมัน ปลูกช่วงเดือนตุลาคมเนาะครับ มันปลายฝน กะ มีโอกาสได้ออกมาถ่ายคลิปให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเบิ้งเนาะครับ ตอนแรงๆเนาะครับ หลังจากที่ตอนกลางวันนี่ออกมาบ่ได้ครับ ฮ้อนหลายครับพี่น้องแดดโอ้รู้สึกว่าแห้งหลาย แดด บ่ต่ำกว่าสี่สิบองศาแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ห้าโมงนะครับห้าโมงแลงเนาะครับอากาศก็เริ่มที่เย็นเนี่ยแต่ก็ยังฮ้อนอยู่ครับ เบิ้งนะครับมีขี้ฝ้ามาบังอันแดดเนาะครับ ก็เลยเป็นครึมๆจักหน่อย ครับ ก็มันหาเดือนก็ รู้สึกว่าพอใจอยู่ครับเพิ่นเพิ่นเริ่มที่ สร้างยอดมาใหม่เนาะครับ หลังจากนี้เนาะครับ ปัญหาหนึ่งที่ที่ตามมาเนาะครับ กับหน้าฝนเนาะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับ หลังจากที่ตอน แรงๆเนาะครับ เพิ่นบ่สามารถสร้างต้นสร้างหัวได้เนาะครับ เพิ่นชะงักเนาะครับเนี่ยครับ ที่เป็นพุ่มเป็นช่ออยู่เนาะครับ ครับ แปลงข้างบนก็เป็นมันรุ่นเดียวกันเหมือนเนาะครับพูนครับสุดสุดตาทั้งบนสุด อ้อมทางนี้กับแมนเนาะครับ เป็นมันรุ่นเดียวกัน มันนี้ปัญหาที่ตามมาเนาะครับ หลังจากฝนตกแล้วตอนนี้ก็คือ หญ้าครับ นี่ครับจะเห็นว่าเพิ่นกำลังขึ้นเนาะครับหญ้านี่ หญ้าเริ่มแตกใบขึ้นมาเนาะครับ แปลงนี้เป็นดินทรายเนาะครับ เป็นมันดินทราย นี่ครับหญ้า มาแล้วครับ จะเห็นได้ว่าหญ้าเริ่มขึ้นแล้วครับ เนี่ยครับ เริ่มเริ่มขึ้นแล้วครับ อีกอาทิตย์หนึ่ง เนาะครับ อีกอาทิตย์หนึ่ง ก็คงสีเขียวก็นี่เนาะครับหญ้าคงสีหนาตาก็นี่ เริ่มมีแล้วครับ ตอนนี้มีความคิดว่า จะฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะครับ แต่ก็ยังสั่งใจอยู่ว่า การเลือกใส่ยาเนี่ยเราสิใส่ยาแบบใดเนาะครับ สิเป็นยาแบบ ดูดซึมหรือแบบเผาไหม้เนาะครับ พี่น้องก็ซอยคอมเมนต์มาบอกเลยนะครับเด้อ ว่าแบบใดมันดี ตามความคิดผมตอนนี้คันฉีดดูดซึมก็คือว่า ดินมันยังแห้งอยู่ไหมครับ ผมยันมันบ่ตายนะครับ เพราะปกติแล้วยาดูดซึมนี่ จะได้ผลดีกะ ตอน ดินมีความชื้นเนาะครับ แต่หญ้ากับว่าท่านยาวนะครับ ประมาณ ยังบ่ทันถึงฝ่ามือเนาะครับ นี่ครับ แต่การชาติฉีดฟองใหม่นี่ มันกะตายบ่ดีเนาะครับ เกิดเร็วเนาะครับ นี่แหละครับคือคือปัญหา ที่ผมกำลังชั่งใจอยู่ว่า รอตัดสินใจอยู่ว่าสิเอาแบบใดดีเนาะครับ ก็ต้องรอเบิ่งว่า สิมีฝนมาบ่เนาะครับ ถ้ามีฝนมาอีก ผมก็คงสิฉีด ดูดซึมเนาะครับ ดูดซึม ครับผม ก็พาเบิ่งรอบๆเนาะครับ นี่ครับ ขามมาแปลงทางนี้ แปลงแปลงแปลงนี้จะเป็นมันพวงเพชรเนาะครับ ขามมาทางนี้จะเป็นพัน พันการแดงเนาะครับ แต่บ่รู้ว่า เขาเจ้าเอิ้นพันธุ์นี้หยังเนาะครับ ทางการเขาเจ้าว่าเอิ้นพันธุ์การแดงว่าซั่น นี่ครับ ลักษณะของเพิ่นเป็นแบบนี้ครับ ขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งก็แตกยอดแล้วครับ แต่ว่าแป้งดีดีเด้ครับพี่น้อง แป้งนี่ แปะแตะแตะสามสิบพอดีครับ ดีกว่าพวงเพชรหลายเนาะครับ ผมก็มีอยู่ประมาณสองสามไร่เนาะครับ เอาพันธุ์น้ำเพิ่นมาปลูกไว้ถ้าเอาพันธุ์เนาะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายเนาะครับก็คือเก่าล่ะครับ ซอยให้พี่น้องซอยกดติดตาม ให้คือเก่าเนาะครับเนาะก็สิขอบพระคุณหลายๆเนาะครับ ยังเป็นมือใหม่ในการทำคลิปอยู่เนาะครับ โดนๆก็จังได้อัดคลิปเที่ยหนึงเนาะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามที่รับชมนะครับ จนจบเนาะครับ ขอบพระคุณครับผม